ตรงบริเวณนี้คือมันจะเป็นถ้ำนะผมเป็นถ้ำแล้วก็เป็นเพิงหินขนาดใหญ่นะซึ่งจะมีม่านน้ำตกที่ สอดลงมาในรูนะผมนี่ครับผม โอ้โห สุดสวยนะผมสวยมากเลย ทุกคน มันสวยมากโอ้ยคุ้มกับการขับรถมาแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับ EP นี้ก็ มาพบกับผมพรานหมีนะครับผม EP นี้ก็ยังเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่า เปลี่ยนมาเป็นเข้าป่าโดยการขับรถเที่ยวนะครับผม มีเวลาเที่ยวประมาณ1วันนะฮะผมก็เลย ขับรถมาจากนครพนมนะฮะมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะผมผ่านมุกดาหารผ่านอำนาจเจริญนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะผมชอบมากนะครับโดยการ ขับรถในระหว่างเส้นเลาะริมโขงนี้นะผมมีหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะแล้วก็ ที่อยู่ติด แม่น้ำโขงนะผมมีวิถีชีวิตนะผม มีป่าไม้ มีเห็ดนะผมช่วงนี้เห็ดเยอะเยอะเห็ดเยอะมากนะผมก็แบบอยากลงไปถ่ายชาวบ้านอยู่นะแต่ว่าผมมีเวลาจำกัดนะผมก็เลยดิ่งมาที่น้ำตกแสงจันทร์นะผม EP นี้ผมจะมาเที่ยวน้ำตกแสงจันทร์แล้วก็จะเลาะกลับบ้านเหมือนเดิมนะผมหมายถึงว่าตีรถมาเที่ยวที่น้ำตกแสงจันทร์แล้วก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะผมไปเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปที่น้ำตกแสงจันทร์กันเลยดีกว่านะผมซึ่ง ที่ชาวบ้านทั่วๆไปเขาเรียกว่าน้ำตกลงรูนะครับผม จะลงรูยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูไปชมให้เห็นกับตานะครับผมแต่รู้สึกว่าน้ำมันไม่ค่อยเยอะนะผมน้ำน้อยน้อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผม ได้มาแล้วนะ แถวนี้ก็ที่ท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมเยอะมากด้วย ไป เดี๋ยวพา เลาะชมนะผม นี่นะ ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าในรังนี้ มีอะไรนะผมในรังนี้ก็คือ แง้มดูนะผมนี่ในรังนี้ก็คือมีปลานะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะ แม่แม่เอาให้นะครับผมก็เลย เอาใส่ลังโฟมนะครับ เผื่อกลับถึงบ้านนะก็หลายชั่วโมงอยู่นะฮะนี่ครับผมอันนี้จะเป็นป้ายก่อนลงไป น้ำตกแสงจันทร์นะครับหรือว่าน้ำตกลงรูนะผมนี่นะ เขาก็จะมีป้ายเขียน แนวคล้ายลักษณะนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ นี่ จริงๆเขามี ป้ายสถานที่ท่องเที่ยวนะผมน้ำตกในแต่ละที่ก็จะอยู่ตรงบริเวณนั้นนะฮะแล้วก็จะมี เหมือนกับว่า หน้าด่านเก็บด่านค่าผ่านทางนะครับผมแต่ตอนนี้ทำไม ไม่มีนะผมไม่มีเจ้าหน้าที่นะ ผมก็งงเหมือนกันนะผมไป ลงมาทางไหนนี่ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันอ๋อ ลงมาทางนี้นะครับผม นี่ทางลง ก็จะลงประมาณนี้ นี่ไป เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะผมข้างล่างก็จะมี ป้ายเตือนระวังลื่นนะครับ เดินทางมาก็ไม่ค่อยไกลนะครับผมจอดรถปุ๊บก็ เดินลงมาน่าจะราวๆประมาณสัก150 เมตรนะฮะก็จะถึงเลยนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีมากๆเลยนะครับผม นี่นะ โอ้โห สวยมากครับผม สมชื่อแล้วที่เป็นน้ำตกลงรูนะฮะ เนี่ยผม น้ำตกแสงจันทร์ อลังการมากๆครับผม ว้าว Amazing Amazing มากๆครับผม สุดเยก น้ำตกแสงจันทร์เพิ่งเห็นว่าสวยขนาดนี้นะครับผม มันสวยมาก โอ้ ที่ผมมานะครับคือไม่มีใครมาเลยนะฮะ คือแบบ อยู่คนเดียวโดดๆเลยนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกนะฮะตรงบริเวณนี้คือมันจะเป็นถ้ำนะผมเป็นถ้ำแล้วก็เป็นเพิงหินขนาดใหญ่นะซึ่งจะมีม่านน้ำตกที่ สอดลงมาในรูนะผมตกผ่านลงมาในรูนะไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงนะภาษากลางนะแต่รู้สึกว่าถ้าเป็น หน้าฝนนะผม หน้าฝนมันน่าจะ ตกแรงกว่านี้หมายถึงว่าน้ำมันจะลงรูแรงกว่านี้นะผมแต่ที่ผมมาก็คือเพิ่งที่จะเริ่มหน้าฝนนะฮะ นี่นะน้ำมันก็จะลงมาในรูแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวนะผมหากล้องให้ดู นี่ครับผม โอ้โห สุดสวยนะผมสวยมากเลย ข้างหลังนะผมเดี๋ยวพาไปชมถ้ำนะฮะ เดี๋ยวแวะมาดูน้ำตก สักรอบหนึ่งก่อนจะกลับเดี๋ยวจะพาขึ้นมาดูถ้ำนะผมถ้ำบริเวณนี้ก็คือจะเป็นแบบเป็นโถงถ้ำใหญ่ๆเลยนะฮะ เหมือนเป็นที่หลบฝน ของชาวบ้านในสมัยก่อนเลยนะฮะ นี่นะอันนี้คือเป็นความคิดของผมนะฮะ โถงแบบโถงใหญ่จริงๆ แล้วดูข้างล่างนะผม เนี่ย น้ำมันก็จะ ตกลงมาผ่านรูแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ย แล้วก็จะมีป้ายเตือนสีเขียวสีแดงอยู่ข้างล่างนะฮะในแบบว่า น้ำป่าไหลหลากเขาก็จะไม่ให้ลงมานะจุดนี้นะครับผมมันจะมีป้ายเตือนอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะพาลงไป นี่นะบรรยากาศโดยรอบน้ำตกนะครับผม เขาก็จะเอาหินนะครับผม มาเรียงรายกันไว้นะผมนี่นะ เอาก้อนหินก้อนดินนะครับมาเรียงกัน แล้วก็มีไม้ค้ำด้วยนะผม นี่นะ เหมือนเป็นไม้ ค้ำหิน อันนี้ก็จะเอาหินมาตั้งเหมือนกันนะผม น่าจะเป็นความเชื่ออะไรสักอย่างนะ การที่เอาก้อนหินมาตั้งตรงซอก หินแบบนี้นะครับผม นะ เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีหินก้อนนี้ ก้อนเดียวโดดๆนะครับผม แปลกจริง นี่นะ อ๋อทำไมแปลกอย่างนี้นะครับผม แต่คิดว่าในสมัยก่อนดินอาจจะ ทั่วหมดนะผมหมายถึงว่าเต็มหมดนะตรงบริเวณนี้แต่พอภายหลังมาก็เกิดน้ำนะครับผมน้ำกัดเซาะมาเรื่อยๆอาจจะ เซาะให้เกิดร่องน้ำแบบนี้นะฮะ โอ้โหนี่ครับผม เป็นถ้ำเป็นโถงใหญ่มากเลยนะครับตรงบริเวณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำหยดนะครับผมแล้วก็จะเป็นถ้ำน่าจะลึกไปเรื่อยๆนะฮะนี่นะ โอ้โห สุดยอดน้ำตกสวยถ้ำก็ ยังสวยนะครับผมนะ น้ำตกข้างล่าง นั่งกินลมชมวิว ดูน้ำตกนะฮะตรงบริเวณนี้ ป่าไม้ก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ คิดว่าข้างบนน่าจะเป็นป่าเห็ดนะครับผม พอผมเห็นรถชาวบ้านนะครับผมรถชาวบ้านเข้ามาเห็ดก็ค่อนข้างที่จะ หลายคันเติบนะฮะ ที่เข้ามาหาเห็ดนะนี่ก็คือเที่ยง ผมก็มีเวลาเที่ยวแค่ ไม่นานนะผม ก็ขับรถเล่นไปเรื่อยๆนะผมถามว่าไกลไหมก็คือ มันค่อนข้างที่จะ ไกลสำหรับหลายๆคนนะฮะแต่สำหรับผมก็คือ ขับรถเส้นนี้คือบ่อยมากๆเลยนะครับผมกับทางเส้นนี้นะจนคิดว่ามันใกล้แล้วนะผมแค่200กิโล200กว่ากิโลก็รู้สึกว่ามันใกล้นะครับผม ไปเดี๋ยวลงไปดูน้ำตกแล้วก็สำรวจบริเวณรอบๆน้ำตกแห่งนี้นะฮะ ถ้าน้ำเยอะน่าจะ สวยกว่านี้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ถือว่าสวยมากๆนี่ครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยมานะฮะ ก็ ดูผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมมาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูแล้วนะฮะ กับน้ำตกแสงจันทร์หรือว่าน้ำตกลงรูจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่ ห้ามลงเล่นน้ำอันเด็ดขาดนะครับผม เดินทางกันต่อครับผม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะฮะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงวิวจะเป็นยังไงนะฮะ เดินขึ้นมานี่ ก็ เหนื่อยหอบเอาเรื่องนะผม นี่นะ ทางลงทางที่1แล้วก็ทางลงทางที่2นะผมมี2ทางนะ มาเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันครับผม คือ ลำห้วยเนี่ยเป็นลำห้วยเล็กๆเองนะผมเล็กมากนะ เนี่ย อันนี้คือ น้ำที่ไหลลงไปยัง รูข้างล่างนะครับผมนี่นะ ลำธารก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ แค่นี้เลยจริงๆ มองจากข้างล่างแล้วก็ข้างบนนี่คนละเรื่องเลยนะฮะ ส่วน ข้างล่างนั้นสวยๆนะผม แต่พอมาดูข้างบนนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเลยนะผมนี่นะ เป็นคลองนะ <laughs> เหมือนคลองน้ำเลยนะครับผม โอ้โห ผู้สาวครับผมผู้สาวไม่กล้าเข้าไปถ่ายนะเขามากับพ่อแม่นะ นี่นะตรงบริเวณนี้ก็ มีน้ำตกเหมือนกันนะครับผมเป็นน้ำตกชั้นเล็กๆนะครับผมตรงบริเวณนี้นะก่อนที่จะไหลลงไปสู่รูข้างล่างครับผม ตรงนั้นจะเป็นรูข้างล่างนะ รูก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะนี่ครับผมตรงบริเวณข้างล่างนะฮะ ก็จะเป็น รูประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะ รูจากตรงนี้ลงข้างล่างนะ เป็นชั้นน้ำตกประมาณนี้เลยนะครับผมน้ำตกนี้ไม่ได้แต่งนะฮะน้ำตกนี้คือสวยจึ้งเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีป้ายเตือนว่าอันตรายนะครับผมจากจุดนี้นะ เนี่ย อันตรายนะครับผมห้ามใกล้ตรงบริเวณเวิ้งตรงนี้เลยนะผมแล้วก็มันลื่นนะผม ลื่นเลยทีเดียว แต่ตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้อยู่นะครับผม ถัดมาอีกนิดเดียวนะฮะเราก็มาพบกับน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งนะฮะ ชื่อน้ำตกทุ่งนาเมืองนะครับผมแล้วก็เถาวัลย์ยักษ์ อันนี้บอกพ่อเถาวัลย์ยักษ์
เถาวัลย์ยักษ์มันตายไปแล้ว
โอ้มันตายไปแล้ว มีแต่ซื้อมันบอก
เหลือแต่ชื่อมัน
โอ้เหลือแต่ชื่อนะฮะ
เขาหมองมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อเหลือแต่ชื่อ
เหลือแต่ชื่อมันแล้ว
นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ก็จะมี เสาเฉลียง จุดที่เราอยู่ก็คือตรงนี้หรอพ่อ
ใช่
อ๋อนี่ครับผมตอนแรกไปดูน้ำตกตรงนี้มานะฮะแล้วก็จะมี
ใช่ ใช่
จุดที่สองก็จะตรงนี้
ใช่
นี่ครับผมเดินลงไปประมาณกี่กิโลเมตรครับ
เดินจากป้ายลงไปประมาณ100 เมตร
อ๋อ100 เมตรนะครับผม <laughs> นึกว่า100 กิโลเมตรนะครับผม ไปเดี๋ยว พาลงไปดูน้ำตกข้างล่างนะฮะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนคุ้มค่ากับการมาเที่ยวในวันนี้หรือเปล่านะครับผม หลังจากเที่ยวใน EP นี้นะครับผมก็จะ ทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะฮะก็คือกรีดยางนะครับผมกรีดยางไปด้วยบวกกับเข้าป่าไปด้วยนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้ออกมาเที่ยวแบบนี้แล้วนะฮะผมโอ้โห น้ำตกอลังการมาก สุดยอด ทำไมมันสวยขนาดนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างกันครับผม น้ำตกที่มีความสวยงามมากๆโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะสวยขนาดนี้นะครับ ทุกคน มันสวยมากโอ้ยคุ้มกับการขับรถมาแล้วครับเนี่ย ดูเลย โอ้ คุ้มกับการขับรถมาแล้วครับสวยจริงๆ เดี๋ยวลงไปดูชั้นน้ำตกกันครับผม โอ้ สวยมาก ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับที่ได้มาเห็น น้ำตกที่มัน Amazing มากๆเลย ข้างหลัง เนี่ยครับโอ้โห ไป แต่ก็ ค่อนข้างลื่นนะครับผมก็ต้องระวังระวังนะ โขดหินก็น้อยใหญ่ ปะปนกันไปนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาถึงยังบริเวณชั้นน้ำตกแล้ว ว้าว น้ำตกคือ สวยมากนะครับผม ข้างหลังผมนะ คิดว่านะครับผม ถ้าน้ำมันเยอะกว่านี้นะครับผม หรือไม่ก็อีกประมาณเดือนหน้านะฮะ น้ำตกมันอาจจะเป็นม่านใหญ่เลยก็ได้นะครับผม เป็นม่านใหญ่สวยๆเต็มม่านตรงนี้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่า คุ้มมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้เก็บไปแล้ว2น้ำตกนะผมก็คือน้ำตกลงรูหรือว่าน้ำตกแสงจันทร์ แล้วก็มาน้ำตกตรงนี้นะครับผม ไป แต่ตอนนี้คือผมหา เถาวัลย์ยักษ์ไม่เจอนะครับผม ไม่รู้ว่า อยู่ตรงบริเวณไหนนะฮะ ไปหมู่บ้าน ปากลา นะครับผม ซึ่งหนทางไปก็ค่อนข้างที่จะ ไกลอยู่นะครับผมก็ลุยป่าฝ่าดงเหมือนกันนะฮะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดลำน้ำโขงนะฮะแล้วก็มีลานกลางเต็นท์นะครับผมมีลานกลางเต็นท์มีร้านอาหารมีทุกอย่างเลยนะครับผม โอ้ตรงบริเวณนี้มีโฮมสเตย์ด้วยนะครับผมเนี่ย โฮมสเตย์น่ารักมากครับ โฮมสเตย์น่ารักตะมุตะมิเลย ระหว่าง ทางไปหมู่บ้านปากลานะครับผม สีชาวริมโขงนะฮะ ตอนแรกคือใส่เสื้อแขนยาวมาดิบดีนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็คือต้องได้ถอดเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะครับผม ผมเคยมาแล้ว เมื่อหลายปีก่อนนะครับผมตรงหมู่บ้านนี้นะก็คือมากับคุณแอร์แบ็กนะฮะหมู่บ้านนี้แหละที่ผมมานะครับ ปีนี้ผมก็เลย มาซ้ำใหม่นะครับผมซึ่งปีนี้ก็มาคนเดียวนะครับผม ปีนี้ก็มาคนเดียวนะ คนเดียวโดดๆนะครับผมบรรยากาศดีมากเนี่ย ดีจริงๆเลยนะครับผม อีก4 กิโลนะครับผมจะถึงหมู่บ้านแล้ว นั่งรถมาจนอิ่มหิวนะผมไกลมาก ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านปากลาแล้วนะครับผม เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะฮะบรรยากาศดีมากเลย นี่ครับผม อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ศูนย์การ เรียนรู้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผม อ๋อตรงนี้จะเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน อันนี้จะเป็นบ้านพักครูนะฮะ อย่างกับภาคเหนือเลยฮะโอ้มีต้นทุเรียนด้วย นี่นะ โอ้เรือนซานลานแป้นนะครับผม เฮ้ย มีตะเกียงด้วย นี่ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านปากลาแล้วนะฮะ บรรยากาศหมู่บ้านริมน้ำโขงนะครับผม นี่ชุมชนท่องเที่ยวสุดเขตแคว้นแดน ดินแดนบ้านปากลา โอ้โห บรรยากาศฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะผม ฝั่งนู้นนะนู่นนู่นนู่น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นท่าเรือนะครับผม ที่ชาวบ้าน พากันไปหาปูหาปลาตรงบริเวณแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ริมบริเวณแม่น้ำโขงนะฮะ ตรงนี้เขาจะปลูกฝ้ายกันนะผม มีแต่ต้นฝ้ายทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวพา ลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันนะฮะ นี่คุณตาก็กำลังนั่งเมาส์มอยกันนะครับผม ฝนบ่ได้ตกบ่พ่อเมื่อคืนนี่ โอ้ยบ่ได้ไปหาเก็บไก่เลยเนาะผักหวานอยู่นี่นี่ <laughs> โอ้ผักหวานยอดงามนะครับนี่ โอ้โห ปากลา นี่ครับผม ตรงบริเวณริมชายหาดน้ำโขงนะฮะ ชาวบ้านก็จะ มา ปลูกนะครับผม เป็นการปลูกฝ้ายนะครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นต้นฝ้ายทั้งหมดเลยนะฮะ มีต้นฝ้าย แล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวนะผมนะ แล้วก็จะเป็นหมักถั่ว แล้วก็ถั่วดินนะฮะ บรรยากาศดีมากครับผม ในช่วง เย็นๆนะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นเรือ ที่ใช้หาปลาของชาวบ้านนะครับผม ผมก็มาไม่ถูกช่วงเวลานะผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะ ก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม มาแป๊บๆเดียวเวลาก็เดินเร็วๆนะผม แป๊บเดียวก็มืดค่ำละ ผมก็ใช้ระยะเวลาขับรถกลับบ้านก็น่าจะราวๆประมาณสัก2 ชั่วโมงนิดๆนะครับผม2 ชั่วโมงกว่าๆนะ ถ้าทำเวลาได้นะครับผมบรรยากาศก็จะ มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับผมทริปขับเลาะเล่น ริมโขงนะฮะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ไป เดี๋ยวกลับบ้านกันครับผมเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ